สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับพ่อหมูกับแม่หมูทางช่องร้านส้มตำแม่หมูตกครกเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ติดออเดอร์ใหญ่เด้อค่ะเด้อ สำหรับวันนี้นะคะ ออเดอร์ใหญ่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  สำหรับคนอื่นอาจจะเล็กเด้อค่ะเด้อ แต่สำหรับพ่อหมูกับแม่หมูออเดอร์ขนาดนี้ถือว่าเยอะมากแล้วนะคะ ค่ะ มาส่องเบิ่งถุงส้มตำพ่อหมู ค่ะ อันนี้ตำธรรมดา ตำธรรมดา อันนี้ โซนนี้เป็นตำป่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ อันนี้ออเดอร์ของทางโรงพยาบาลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถือว่าเยอะพอสมควร เดี๋ยวไปส่องครกพ่อหมูกันเลยเด้อค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเด้อค่ะพ่อหมูเด้อ ขออนุญาตส่องครกเด้อค่ะ
ส่องได้ครับ เหมือนส่องบ้านดาราเลยครับผม
ขออนุญาตส่องครก นี่ครกที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต่อไปก็จะเป็นครกที่สอง แล้วนี่ก็คือครกที่สามเด้อค่ะเด้อ ตำกันแบบนี้เลยนะคะ สามครก ตำทีละสามครกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยามออเดอร์หลายๆ จังสิทัน ปกติก็ตำทีละสามครกทุกวันนะคะ ค่ะ แต่บางทีลูกค้าก็จะทยอยมาทีละคนสองคน อย่างนี้ก็ใช้ครกเดียวหรือสองครกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ตอนนี้สามครกก็ยังสิบ่ทันอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ครับ วันนี้ออเดอร์เยอะมากครับ
มีบาดมือซะเนาะ ค่ะ อันใดให้
ครับผม แรกครับผม พวกแรกก็ตำป่าเหมือนกัน อันนี้น่าอร่อยครับ ตำป่าแยกจีน
มีแต่บักเขียๆ เถอะเป็นไง
นี่สูตรอร่อยครับ สูตรทางร้านเราเลยครับผม สูตรหมูตกครก ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับผม ถ้าจะเหมือนก็จะเหมือน
สูตรนี้บ่มีหม่องกินเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีแต่บักเขือเทศ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบมะเขือเทศเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับร้านนี้คือไม่ผิดหวังนะคะ แต่ถ้า
เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านครับผม
โอ้ย
ไม่เหมือนใคร
เปล่าหันใจน้ำกับว่าท่าน
เร็วทุกอย่างครับ พ่อหมูนี่เร็วทุกอย่างๆ
มีแต่แนวเร็ว
แอลเอลนี่เร็วเบิดการตำบักหุ่ง
โอ้ ทั้งตำทั้งเต้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
สามครกตอนนี้เสร็จแล้วครับผม ไปดูที่โต๊ะครับผม พ่อหมูออกวันนี้ประมาณ 50-60 ครกแล้วครับผม คือไล่ตำอยู่ตอนนี้คิวเยอะ อันนี้เจ็ดครับผม น่าอร่อยครับผม การันตีได้
โอ้แต่บักเขือเทศ
ไม่ได้โม้ ครับผม
ผู้ใดอยากขาวมาร้านนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากแซ่บไปร้านอื่น โอ้แม่น <laughs> มาร้านนี้คือกัน
มาร้านนี้เหมือนกันครับผม
ร้านนี้ก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ แซ่บไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร
ในชัยวันก็หมูตกครกครับผม
ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งหมูตกครกครับ ยืนสองก็หมูตกครก
ยืนอยู่ผู้เดียวค่ะพี่น้องบ่มีผู้ใดมายืนคู่
ยืนคนเดียว
อย่าไปเทียบกับร้านอื่นเด้อค่ะ
ไม่ ไม่ครับผม ร้านเดียว มีคนเดียวตำผู้ชายที่หล่อที่สุด
แข่งกับร้านตัวเองนะคะ ไม่ขอแข่งกับร้านอื่นนะคะ ถ้าแข่งกับร้านอื่นเราไม่ขอสู้นะคะ
ธ.ก.ส. สั่งอะไร เจ๊บาทเนาะ